อ่ะมาปิดท้ายด้วยบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจนะครับเราก็พยายามจะนำเสนอทุกวันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริงคือหนึ่งกุมภา
อ่า ครับ
นะฮะเพื่อรณรงค์ให้ทุกท่านเนี่ยไปใช้สิทธิ์กันว่ามันมีเลือกตั้งอบจอยู่นะ
อืม
อย่างบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจปลายสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าคึกคัก
อืม
นะฮะเพราะโดยเฉพาะในภาคอีสานตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุยอาจารย์สุขุมไปเมื่อสักครู่ว่าคุณทักษิณแก กำหนดการแกชัดเจน
อืม
ปลายสัปดาห์นี้เนี่ยจะไปที่นครพนมฮะ
ฮะ
เนี่ยแล้วดูฮะอันนี้คือบรรยากาศในการเตรียม
โอ้เก้าอี้มาแล้ว
บรรยากาศในการเตรียมรับคุณทักษิณ
อืม
นี่ก็เริ่มมีการมาจัดเตรียมสถานที่เก้าอี้เพียบเลยนะฮะคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณทักษิณจะไป ปราศัยที่วิไลธาตุพนมฮะ จะมาหาเสียงนะขึ้นเวทีปราศัยสิบ สิบโมงเช้า แล้วก็บ่ายโมงครึ่งจะไปอีกเวทีหนึ่งที่เวทีที่มหาวิทยาลัยนครพนม
อืม
นะฮะแล้วก็ช่วงเย็น จะไปที่โดมสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ศรีสงครามที่อำเภอศรีสงครามอันนี้คือสามเวทีที่นครพนมเขาก็จะมาปักหลักตรงนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปบึงกาฬต่อ
อืม
แล้วก็มีรายงานบอกว่าเดี๋ยวพอคุณทักษิณมาถึงแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะไปสักการะพระธาตุพนมก่อน ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเอาฤกษ์เอาชัยก่อนขึ้นเวทีปราศัย
อืม ครับ
นะฮะก็เรียกว่าปลายสัปดาห์นี้นี่คิวแกยาวนะฮะคุณทักษิณนะ นะมีไป นครพนมเสร็จไปบึงกาฬ
อืม
บึงกาฬเสร็จแวะหนองคายหนองคายเสร็จไปมหาสารคาม
อ่า
อ่าก็เป็นจังหวัดได้เสียทั้งนั้นเลย
แล้วสัปดาห์หน้าไปศรีสะเกษใช่ไหม
ในทางการเมือง เออแล้วมีไปศรีสะเกษอีก
อ่า
นะในช่วงท้าย นะฮะคิวชุกคิวชุก
อ่า
ช่วงนี้ พรรคประชาชนก็ มีคิวของเขาเหมือนกัน
ตั้งแต่พรุ่งนี้เขาก็เริ่มลงเหมือนกัน
ใช่ไหมพวกบรรดาแกนนำเขาก็เขาก็กระจายกันไปในหลายจังหวัด
ใช่ใช่เมื่อวานก็บอกดาวกระจายกันไปเลย
นะสำหรับพรรคประชาชน เมื่อวานเมื่อวานเล่าไปแล้วนำเสนอไปแล้วบางส่วนนะฮะว่าพรรคประชาชนเขาเขาเคลื่อนไหวกันยังไงเขาก็แยกกันไปนะ
นะ อืม ครับ เออ ใช่
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆคุณเอ็กซ์
มันมันเมื่อวานนี้เราพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคน
ติดไปนิดนึง
เออเมื่อวานติดไปนิดหนึ่งว่ามีคนบอกว่าไปตั้งข้อสังเกตว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวาน อ่า ยังไง
ปรากฏว่าผู้สมัครนายกกับผู้สมัครสจเนี่ยอยู่ดีจับได้เบอร์เดียวกันทั้งจังหวัด
โอ้ที่บอกว่ามันบังเอิญหรือเปล่าวะนะ
เออเราบอกเอ๊ะบังเอิญหรือเปล่า
เออ
จับได้ยังไงเบอร์เดียวทั้งจังหวัด
อ่า
นะครับปรากฏวันนี้ทนายอั๋นนะเนี่ยทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยนามสกุลเขาเนี่ยเป็นฉายาเขาเนี่ย
ฉายา
นะคุณภัทรพงศ์เนี่ยไปร้องกับกกตฮะไปยื่นหนังสือถึงคุณแสวงบุญมีฮะ
ครับ อืม
ให้ตรวจสอบหน่อยสิว่าที่บุรีรัมย์เนี่ย มันมีความผิดปกติเพราะนายกกับสมาชิกอบจหรือว่าสจเนี่ย
อืม
ในนามกลุ่มคนบุรีรัมย์เนี่ยจับได้หมายเลขเดียวกันทั้งจังหวัดฮะ เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเข้าข่ายจ้างวานให้คนมาสมัครหรือเปล่า
อ๋อ
เออ คือแกบอกว่าผู้สมัครนายกกับสมาชิกอบจเนี่ยได้เลขสี่ เลขเดียวกันทั้งจังหวัด แล้วก็ติดป้ายหาเสียงคู่กัน อันนี้มันเข้าข่ายมีความผิดตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ที่มีการระบุว่าห้ามซื้อห้ามจ้างคนมาลงหรือเปล่าเพราะตัวเองมองว่ามันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ที่ทำให้ผู้สมัครได้รับหมายเลขเดียวกันทั้งจังหวัด
ครับ
นะฮะ แล้วทนายอ่านบอกว่าการเลือกตั้งอบจครั้งที่แล้วเนี่ย ใช้ชื่อกลุ่มว่าเพื่อนเนวิน ได้รับเบอร์เดียวกันคือเบอร์แปด เขาบอกครั้งที่แล้วก็เป็นเหมือนกัน เบอร์แปด
อ๋อคือหมายถึงว่าตัวผู้สมัครกับตัวผู้สมัครนายกอบจกับผู้สมัครสจ
อ่า
ซึ่งมาจากกลุ่มเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ได้เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกัน
อ๋อ
แกบอกว่าครั้งที่แล้วได้เลขแปดครั้งนี้ใช้ชื่อกลุ่มว่าคนบุรีรัมย์
อืม อืม
ได้หมายเลขสี่ ได้เลขเดียวกันทุกจังหวัด
อืม
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ใช่กับว่ามีผู้มากบารมี ได้ใส่เสื้อที่มีข้อความดังกล่าวก็เลยต้องมาร้องกกต.ให้ตรวจสอบหน่อยนะคุณแสวงก็เป็นคนบุรีรัมย์
อืม อ๋อ
อย่าลืมบ้านเกิดบ้านเก่าจะดำเนินการอย่างไร นี่ นี่ นี่นะแล้วตอนท้ายแกบอกอย่างนี้ก็บอกว่าขอพูดดักคอไว้ก่อนนะกลุ่มนี้ไม่หาเสียงนะ
อืม
จะมีคะแนนมาจากไหนเออ ผมว่าอย่างนั้น
อ๋อคือกลุ่มนี้เขาไม่หาเสียงเลย
เออ
คือทนายอ่านเขาตั้งข้อสังเกต
ครับ
อ๋อแล้วก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าไม่หาเสียงคะแนนจะมาจากไหน
อ่า ใช่
อ๋อ
เนี่ย
ครับครับ
เนี่ย
อ่ะก็ติดไว้เป็นบรรยากาศ
เออ
นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกต
เขาเขาไปเขาไปยื่นให้ตรวจสอบ
จาก อีกมุมหนึ่ง อ่าว่ามันดูแปลกๆในมุมของทนายอ่านว่าเอ๊ะ
อืม อืม
มันผู้สมัครอบจกับสอบจมันเบอร์เดียวกันคือคือคือกลุ่มเดียวกันด้วยนะและกลุ่มเดียวกันนี้ก็ได้เบอร์เดียวกัน
อ่าอ่า คือเวลา
แล้วก็ตั้งคู่กัน
คือผมไม่แน่ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะคือผู้สมัครอบจเนี่ยเออนายกอบจเนี่ยก็มันก็จับทีเดียวใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่
ทั้งจังหวัดมันมีคนเดียวแล้วก็มันก็มีแต่ละทีมแต่สจเนี่ยมันมันหลายอำเภอ
อ่า ใช่
ใช่ไหมมันมีเป็นเยอะ
อ่า
โอกาสที่มันจะได้เนี่ยสมมติทุกคน อ่าสมมติอันนี้เขาเขาไม่ทำผิดนะถ้าเขาจะนัดกันอ่ะผมรู้สึกผมนะถ้าเขาจะนัดกันตอนสมมติเก้าโมงไปพร้อมกันแต่เผอิญข้างหน้านั้นเนี่ยมีคนไปสมัครสามคนก่อนล่วงหน้า
อืม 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 อ๋อ
เก้าโมงเขาก็นัดไปก็ไม่เจอกันพอดีมันก็
ก็ได้พอดีเลยนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่
ก็เป็นไปได้
มันก็เป็นไปได้นะ
แต่ที่เข้าใจว่าที่ทนายอ่านเขาสงสัยเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วกับครั้งนี้
เออ
ซึ่ง เป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ว่าใช้ชื่อกลุ่มอาจจะเปลี่ยนชื่อหน่อย
เออ
มันดันมันดันแบบเดียวกันคือได้เบอร์เดียวกันทั้งสองครั้ง
ครับ ครับ
แกก็เลยสงสัย
เออ
เอาละเอาละอ่ะอ่ะอ่ะก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เขากำกับดูแลซึ่งก็คือกกต
เขา คุณแสวง
ก็ไปตรวจสอบ
อ่า
อ่าอันนี้ทนายอ่านเขาก็มาร้องนะ
อืม
ทีนี้ปิดท้ายด้วยกรณีนี้ฮะที่เราพูดกันมาตลอด
อืม
หนึ่งกุมภา ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนายกอบจนี่นะฮะ
อืม
แล้วก็มีความพยายามที่จะมีการรณรงค์กันมาตลอดว่ามันเป็นวันเสาร์นะ
อืม
นะฮะแล้วทีนี้กกตเขาขอความร่วมมือไปยัง ไปยังกระทรวงแรงงานไปยังโรงงานว่าวันที่หนึ่งขอให้ปล่อยมา
อืม ครับ
เลือกวันนี้ก็มีความชัดเจนอีกระดับหนึ่งนะฮะวันนี้ร้อยเอกสาโรจน์คมคายฮะซึ่งเป็นอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานเขาบอกว่า ด้วยความที่กกตเขาจัดเลือกตั้งวันที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นวันเสาร์นี่นะฮะหนึ่งกุมภาเนี่ย เอ่อ แล้วก็เขาก็มีข้อกำหนด นะฮะบอกว่า พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบัญญัติให้ผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างผู้ใด ที่ไปขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยว
อืม
หรือไม่ให้ความสะดวกโดยไม่มีเหตุอันสมควร ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้างแล้วแต่กรณี ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าเพื่อให้ลูกจ้างสามารถทำหน้าที่และใช้สิทธิ์เลือกตั้งกสรก็คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยได้ออกประกาศขอความร่วมมือจากนายจ้างสถานประกอบกิจการอนุญาตนะฮะให้ลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบกิจการซึ่งมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เดินทางไปใช้สิทธิ์ นะฮะณหน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีชื่ออยู่โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุด หากนายจ้างหรือว่าลูกจ้าง นะฮะมีข้อสงสัยหรือต้องการปรึกษาหารือสามารถติดต่อได้เลยที่สำนักสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อ่า
ก็คือมาย้ำนี่แหละ ท่านอธิบดีท่านมาย้ำบอกว่าตามกฎหมายตามระเบียบมันมีเขียนอยู่ถ้านายจ้างไปขัดขวางไปหน่วงเหนี่ยวนะฮะไปบังคับให้ลูกจ้างเนี่ยซึ่งมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งไม่ให้ไปเนี่ย
เออ อืม
มีความผิด
อ่า
จำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น
อืม
หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็คือย้ำนั่นแหละบอกว่าท่านต้องปล่อยไปนะถ้าเขาจะไป
อืม ฮะ
แล้วห้ามนับเป็นวันลาวันหยุดด้วย
อืม
เออ เพราะก็ถือเป็นการใช้สิทธิ์
คือเข้าใจว่าเอ่อบริษัทที่ทำงานหกวัน
อ่า
นะท่านจะบอกว่าอ้าวให้ไปนะให้ไปวันเสาร์แต่ถือเป็นวันลานะไม่ได้นะ
อืม ใช่ ใช่
ไม่ได้
ใช่
เออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาก็เลยขอความร่วมมือ
ครับ
แต่ส่วนตัวก็ยังสงสัยทุกเรื่องทำไมไม่เลือกวันอาทิตย์
ฮะ
ทำไมไม่เลือกวันอาทิตย์
มันก็จะง่ายแต่แรกนะ
เออ
เออ
มันยังไม่ใช่ว่ามันเกินกรอบมันยังอยู่ในกรอบนะ
มันพอดีอะมันพอดีเป๊ะเลย
เออก็ทำได้
เรารู้สึก
คือ เรื่องก็จบแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเอาละมันก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของเรานี่แหละฮะ สื่อมวลชน
เขาก็บอกเขาก็รณรงค์อยู่
นะ เราก็ต้องช่วยกัน
เขามี เค พี ไอ อ่ะแต่เราก็ช่วยทางนึงอ่ะ
ครับ
อย่าลืมหนึ่งกุมภา
ฮะ
ไปใช้สิทธิ์
ใช่ใช่
เลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งนอกเขตไม่มี
ครับ
ต้องไปเลือกวันนั้นเท่านั้น
ชื่อท่านอยู่ไหนท่านไปที่นั่น
อ่าชื่อตามทะเบียนบ้านอยู่ตรงไหนก็ไปที่นั่น
อ่า ครับ
นะฮะเข้าใจว่าตอนนี้เริ่มมีแจ้งมาแล้วแหละ
อืม
จะมีเอกสารไปถึงบ้านก่อน
ว่าท่านมีสิทธิ์
อ่าว่าท่านมีสิทธิ์อ่าหน่วยอยู่ตรงไหน
แล้วหน่วยที่ท่านจะไปใช้อยู่ตรงไหน
ใช่แต่ท่านท่านไปไม่ได้ด้วยภารกิจอะไรต่างๆนานาท่านก็ชี้แจงย้อนหลังได้
อืม
ภายในเจ็ดวัน
ครับ
ว่าท่านไปไม่ได้เพราะอะไรจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะ นี่แหละฮะเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจ.ก็พยายามจะพูดกันทุกวันรณรงค์กันทุกวันซึ่งเครือมติชนเราให้ความสำคัญ
อืม อืม
นะแล้วจะเกาะติดแล้วก็มีรายการพิเศษด้วย
ครับ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์รายการติดตามผลคะแนนมันเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่เจอกันยาวๆอ่ะ
ประมาณนี้
ใช่ใช่
นะมีอะไรอีกไหมเนี่ยวันนี้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ